สวัสดีครับ อยู่กับผมนะฮะกับรายการ เอเชีย เซ็นเซอร์ นะครับ วันนี้นะฮะเกม talesrunner นะครับก็อัปเดตใหม่อีกแล้วนะครับ คือต้องรอนานมากฮะกว่าจะปรับปรุงเสร็จ อ่า ที่จริงผมทำไปแล้วนะอีกคลิปหนึ่ง แต่มันเอ่อเซิร์ฟยัง ไม่ไม่เปิดเต็มตัวเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องได้แบบ ต้องรอให้เซิร์ฟเปิดแบบเต็มตัวครับ โอเคครับสำหรับการอัปเดตวันนี้นะฮะผมผิดหวังมากกับอนูบิสครับ นึกว่ามันจะมานะครับ ก็อุตส่าห์แบบเตรียมชุดไว้แบบ นะ ก็เสียดายเลย อ่า ก่อนอื่นเราก็เข้ามาในสวนสาธารณะกันก่อนนะ มาดูเคสก่อนนะว่าให้ทำอะไร สะสมอะไรวะ คริสต์มาสอ๋อการ์ด เฮ้ย สะสมการ์ด ไอ้การ์ดนี้หรือเปล่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ ใช่ไหม เฮ้ย ใช่แน่เลย โอ้ย ดีนะเนี่ยที่ยังมี อ่า ไหนๆก็เสร็จแล้ว รับเคสเลยครับ โอเค อ่า มีให้ทำอีกเรื่อยๆครับ อ่า ผมจะเก็บไว้ดีกว่านะ เพราะว่าการ์ดเนี่ย เอ่อ มีให้ผสมชุดด้วยนะครับ ผมเหลือกี่ใบเนี่ย เอ่อ เหลืออยู่สิบแปดใบ เฮ้ย มันจะผสมชุดได้ไหมเนี่ย เฮ้ย เราเก็บได้ที่ไหนวะ ก็เราก็จะได้นี่ครับ นี่ ลูกกวาด ไม้เท้ามานะฮะ ซึ่งผมเหลือจากปีที่แล้วนู่นเลย เหลือตั้งแต่ปีที่แล้วนู่นอ่ะ อันนึง เออ เนี่ยก็เอามาใช้สุ่มกับตู้นี้ครับ แต่ผมจะยังไม่สุ่ม หรือสุ่มหน่อยก็ได้ อ่า อ่ะ เอา เฮ้ย ต้อง ต้องแบบ เออ ช่างมันเถอะเสียเวลา อ่า งั้นสุ่มสักอันนะครับ คือผมจะไปใส่เซตโชคอะเมื่อกี้ เออ กลัวมันเสียเวลานะครับ ฟิงหนาว่าแล้ว <laughs> ว่าแล้วมันต้องได้ของแบบนี้ เนี่ยครับ ของตามตู้รางวัลก็มีตามนี้เลยครับ นี่ผ้าพันคอนี้ก็ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะครับ ผมยังได้รองเท้ารองเท้าวัวมากกว่านะครับ ไอ้แว่นตานี้ก็ เออ ไม่ค่อย เอ๊ะ สรุปคือในตู้นี้ผมไม่อยากได้เลยแหละ <laughs> เอ้ย เออว่ะ ไม่มีอะไรละ ก็ก็มีแค่เนี้ย แหมเปิดคลิปมาก็รัวๆเลย <laughs> ครับ เออ เฮ้ย ตอน ตอนที่เข้ามาแรกๆมันพื้น พื้นมันยังไม่เป็นสีขาวนะ หรือผมจำผิดวะ เออ คงจะจำผิดนั่นแหละ มาดูอันนี้ก่อนดีกว่านะครับ นี่ร้านแลกเปลี่ยน นี่คือตัวอะไร ผมยังไม่รู้ครับ แล้วต้องเก็บไอ้นี่มาจากไหน <laughs> ผมก็ยังไม่รู้อีกเช่นเคยครับ แต่มัน โอ้ ไม่น่าแลกเลย ไม่น่าแลกเลย อ๋อ นี่ผมเพิ่งรู้เนี่ยว่า ไอ้สิบสองราศีเนี่ยมันมีราศีมังกรด้วย รวมทั้งหมดมันเป็นสิบสามราศีเนี่ย สี่แปด สิบอ้าวเฮ้ยสิบสองเหรอ สี่แปด อ้าวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดอ้าวเฮ้ย อ๋ออ๋อเฮ้ยใช่ใช่ใช่มีราศีมังกร โอ้ ไปหมดแล้วสมองสมอง แล้วก็มีเนี่ย เพิ่มไอ้ไอ้เนี่ยเข้ามาเนี่ย ไอ้มงกุฎเนี่ย ก็อยากได้ผมอยากได้ครบเซตหมดนี้เลยแหละ แต่ทำไงได้เนาะ คนมันจน ดูเงินแค่ผมดิ เนี่ย ศูนย์ <laughs> เอ้ย ลืม บอกเลยว่ามีอะไรบ้าง เออ คงรู้แล้วแหละ ไม่ต้องบอกเนาะ โอเคครับ แล้วทำไมตู้นี้มันกดไม่ได้วะ เฮ้ย แล้วเหรอ เป็นอีกแล้ว อ๋อนี่ไงกดได้ละ นี่ตู้นี้เลย เด็ดสุดครับ ปีกเนี่ยฮะ ผมอยากได้มาก แต่ไม่มี เออ ใช้หาด เอ้า ลุ้นนะฮะ ลุ้นลุ้นลุ้น ได้รองเท้านี่เฮอ่ะ เฮ้ย อ่า ได้อะไรไม่ได้ โอ้ย ใช่ไหมเนี่ยฮะ ไอ้ตู้นี้ก็ เออ ก็มีอยากได้แค่ปีกอะนะครับ ส่วนอย่างอื่นก็คงไม่อยากได้ เอ้ย นะ ในสวนสาธารณะก็คงมีเท่านี้มั้งครับที่อัปเดตใหม่ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ มีแค่นี้แหละ งั้นออกไป ข้างนอกกันครับ นี่ ด่านใหม่ฮะ มาสองด่านฮะ ด่าน เอ่อ เออ เนี่ย ที่เห็นเห็นกันนี่แหละ ขี้เกียจอ่านชื่อนะ ก็เดี๋ยวจะไปเล่นแต่ละด่านให้ดูกันก็แล้วกันนะฮะ ว่าแต่ละด่านนี้มัน เออ โอ้ ไม่ต้องเล่นหรอกมั้ง คงรู้กันนะมั้งว่ามันเล่นยังไง ผมก็ทำเออ สำหรับคนที่ยังไม่รู้ เอ้ย สำหรับคนที่ อ้าว แล้วจะเข้าฟาร์มกิวมาทำไมเนี่ยฮะ เข้าฟาร์มตัวเองดิ อุ้ย สวยสวย ก็ ไอ้ที่ผมทำคลิปเนี่ยก็เพื่อให้คน เอ่อ ที่ยังไม่รู้นะ แบบไม่ได้เล่นเทลอะไรประมาณเนี้ย เออ เผื่อเขาอยากมาเล่นบ้างนะฮะ เอ่อ เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอันนี้มันดีกว่า วันนี้ก็เออคงจะสงสัยนะว่าผมเข้าฟาร์มมาทำไม นี่ครับ เฮ้ยไม่ใช่แล้ว นี่ นี่ไง อ้าว เออ ใช่ใช่นี่ ไอเนี่ย เอ่อ ต้น ต้นคริสต์มาสนะ ต้นอะไรเนี่ย ต้นอะไรไม่รู้ ดูดออะไรนี่สักอย่างนี่แหละ ดูรอฟหรือเปล่า อ่านไม่ออก ก็ ที่ผมรู้ก็เพราะเนี่ย ผมเดาจากตรงเนี้ย นี่ นี่ นี่ไง ผมเดาอะตั้งแต่วันฮาโลวีนแล้ว เออ ผมก็คงเดาว่า ไอเนี่ยคงจะมาในช่วงคริสต์มาสแน่ๆเลย มันก็มาจริงครับ ผมจะรอช้าอะไรล่ะ ซื้อแม่งดีครับ เอ่อ ซื้อไว้สักสามอันพอ โอเค ใส่แบบ ตังค์นี่หายวืบเลย ต้นละพัน แน่ ก็ เอ้ย เดี๋ยวมันมีอีกอันนึงนี่นา นี่ต้นอันนี้ ต้น X X เหี้ยอะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> ก็ เอ่อ เวลาเก็บเกี่ยวนี่ก็จะได้ เอ่อ คุกกี้คริสต์มาสหนึ่งอัน มันคืออะไรวะ คุกกี้คริสต์มาส แล้วก็กล่องของขวัญคริสต์มาสหนึ่งกล่องนะฮะ อืม ไม่รู้อ่ะ มันคืออะไรวะ คุกกี้คริสต์มาส เออ เดี๋ยวผมไปดูแป๊บ คุกกี้คริสต์มาสมันคืออะไรวะ ในร้านค้าคงให้คำตอบได้ เอ่อ ในร้านค้านี่ก็มี เอ่อ กล่อง กล่อง เอ่อ เออ กล่องซันต้านะ ก็จะสุ่มชุดเหมือน เหมือนตอนชุดกระต่ายนะ แล้วก็มาผสมเนี่ยครับ นี่ ผสมชุดนี่ ก็ชุดพอๆกันกับชุดกระต่ายเนี่ยนะฮะ แต่ว่าที่ดูๆมานี่น่ากระต่ายน่าจะชุดโหดกว่านะ ผมว่า เอ้ยนี่ แต่เอ่อ นี่ฮะ มันมีกระเป๋าด้วยของคริสต์มาส แต่สีเขียวไม่มีนะครับ สีเขียวไม่มีกระเป๋า สีเขียวมีแค่นี้ นี่ โอ้ ดูเวล่า หน้าหลอนเลยเวล่า ก็ในร้านผสมก็อัพแค่นี้นะครับ สัตว์เลี้ยงไม่อัพนะ เออ นี่ฮะ ผมลืม ผมไปเนี่ยไปทำภารกิจแรกจนหมดอะ คง คงจะมี drop นะฮะ มี drop ใน เอ่อ เนี่ยด่านต่างๆเนี่ย เออ งั้นไม่รอช้า ลองเข้าไปเล่นกันเลยนะครับ อืม กดไป เนี่ยโหมันได้ปีกแล้ว อ่า จะกดดูก็กดดูไม่ได้ อืม อาดานี้ผมเพิ่งเคยเข้ามาเล่นครั้งแรกเนี่ยเอาสดๆเลยเนี่ยฉายสดเลยผมชอบสด ไม่ได้มีซักทรงซักซ้อมเซิร์ฟเปิดมาก็เล่นอย่างเดียวฮะ เปิดมาก็มาแค่เลยอ้าวอ๋อตกใจหมด มันรีเมคด่านอันนี้หรือเปล่า ไม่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 ผมว่า โอ้โหนำที่หนึ่งอะได้ไงอะ ไม่ใช่ละ พอจะถึงเส้นไฟ ลิ้นพันกัน เส้นชัยเออไปอยู่ที่โหลนู่นอะคอยดูนะ เนี่ยผมจำยังจำเอ่อแต่ละที่ไม่ได้เลยว่าตรงไหนมีเอ่อ เอ้ยอันนี้จะหมดเกียร์จะหมดเนี่ยมีไอ้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ เล่นเที่ยวมากี่ปีวะเนี่ยไม่รู้จัก อะไรวะโอ้ยก็ไม่รู้เหมือนกันเออช่างมันเถอะแล้วติดทำไมเนี่ย อ๋อชนตุ๊กตาได้นี่หว่าแล้วก็ไม่บอก ไอ้ด่านเนี่ย เหมือนเหมือนเหมือนเคยเล่นอยู่นะครับเล่นเอ่อ ของเกาหลีมั้งเออ ก็ของเกาหลีนั่นแหละก็มันมีของ จะไปเล่นของใครล่ะ อะไรคิดเนี่ย อ้าว น่าจะมีอะไรยาก เอ้ย ขำเลยครับเข้าที่หนึ่งได้ไงเนี่ย เฮ้ยด่านมีแค่นี้จริงเหรอ โอ้ พิมพ์พิมพ์บอกเขาแล้ว อ้าวแล้วเสือเป็นภาษาอังกฤษอีกโอ้ ไม่ตายนี่ดอกกล่องยิงๆด้วยเอ้ยไม่ใช่กล่องดิดอก เอ่อ อะไรนะการ์ดเออดอกการ์ด อ่ามาครับด่านต่อไป พร้อมแล้วกดเลย อ้าวเจอคนเดิมอีกแล้ว เอ้ามันจะกดดูกดไม่ทัน วันนี้เหมือนจะเอ่อ ผมพูดเร็วไปหรือเปล่าเนี่ย เหมือนเข้ามาแล้วก็รีบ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 พูดให้มันเสร็จอะไรประมาณนี้นะฮะ เออแต่ผมผิดหวังอ่ะอโนบิทนะทำไมมันไม่เอาอโนบิท อุตส่าห์ซ่อมชุดรอไม่งั้นผมไม่ซ่อมชุดนะเนี่ย โอ้ยเปลืองคอนเปล่าๆเอาครับมาดูกันนะ เล่นครั้งแรกฉายครั้งแรกครับมาดูกันว่าจะได้ที่เท่าไหร่นะครับไอ้ที่หนึ่งมันก็นำไปแล้วนู่นอ่ะ ใช้คำว่านู่นเลย เอ้ย เอ้ย ถ้าโดนไม้มันจะเป็นไรไหมวะผมยังไม่รู้ดิ ขึ้นแท่นไปแล้ว เฮ้ย ตรงนี้นะครับโอ้โหตกโอ้ยตกจนได้ครับ โอ้โหกว่าจะขึ้นมาได้ นั่นไงเอาอีกแล้วเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ ไปแล้วตกลำดับแล้วที่สี่แล้วไปครับไปเอ้ายังจะตกอีก เอ้าตกอีกหน่อย อ้าวเรากลับมาที่เดิม เฮ้ย โอ้โอ้อยู่ที่สี่ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เน่าฮะเน่าแล้วเน่าแล้วครับ อือหือ <laughs> ไม่น่าตกลงไปเลย ไปครับวิ่ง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 อ้าว ชนไม่ทะลุ ก็นึกว่าจะทะลุเนาะ ไปครับวิ่งวิ่งยาวเลย อ๋อ ก็เข้าใจครับผมเล่นครั้งแรกครับ เอ้ย เอ้ย โน้นดูที่หนึ่งดิผมอยู่ที่โหลนะเนี่ย เฮ้ยแต่ว่าเล่นแปดคนไม่ใช่เหรอ เออว่ะเล่นแปดคนทำไมผมอยู่ที่สี่วะ แล้ว ห้าแล้ว โอ้ยไม่ทันครับ คงจะทันนะอยู่ห่างแหม ห่างซะ เสียงฮารุขำได้ใจมากครับ โอ้อยู่ลำดับหก ก็ดีวะแต่ก็ดีอ่ะอยู่ลำดับหก เออ แต่นี้รู้สึกจะไม่ drop ไม่ drop ไม่ drop เอ่อการ์ดการ์ด การ์ดอะไรนะการ์ดคริสต์มาสนะคงมันเอ่อมันไม่ drop นะหรือเปล่า ผมยังไม่รู้เลย เออผมขอแก้ตัวอีกรอบฮะขอแก้ตัวอีกรอบ แหม มา ขอแก้ตัวอีกทีเถอะ ช้ายังวะ เอ้ยทำไมช้าแบบนี้เนี่ย เออมาสักที อืม อ๋อแล้วก็ ไอเหรียญที่ปีเปีโรแจกมา สิบอันน่ะมันมีขายด้วยนะครับ ก็เหมือน เหรียญเหรียญ สงครามทอยแหละ อืม แต่ผมตอนเนี้ยเสียเปรียบตรงแรงฮะผมแรงไม่เยอะ เออเนี่ยไม่ยังยัง ผมยังไม่เชี่ยวชาญตรงที่ไม้มันกิ้งมาฮะ แล้วก็จะตกอีกแล้ว อ๋อเวลานี้ควบคุมน้อยฮะ ไม่ค่อยจะถนัดเท่าไหร่แต่ก็ยังเล่นฮะเพราะมันคือ เนาะ ตัวใหม่ ตัวใหม่มาใครก็เล่นเอ้ยตัวใหม่หงอคงไม่ใช่เหรอวะ <laughs> อ้าวอยู่ที่สองครับตอนนี้ ไปครับไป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  โอ้ยที่หนึ่งที่หนึ่ง เอ้ยที่หนึ่งเว้ยที่หนึ่งเว้ยมีสิทธิ์เว้ย เฮ้ยอย่าเลื่อนหนีดิ เอ้ยเอ้ยมีสิทธิ์มีสิทธิ์เอ้ยที่หนึ่งมันตามมาแล้ว เฮ้ยเก็บหมดเก็บหมดเฮ้ยไม่ใช่ มาแล้วมาแล้วฮารุนมาแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยมีสิทธิ์ลุ้นเว้ย เอ้ย ยิกครับยิกโอ้ยผมลืมขึ้นข้างบนน่ะ ไม่เป็นไรครับเฮ้ยตรงนี้บักว่ะ นั่นไง เอ้ยอย่าชนเอ้ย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  มีสิทธิ์ครับมีสิทธิ์ครับ เฮ้ยมีสิทธิ์ครับมีสิทธิ์ เย้เอ้ยตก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  เฮ้ยมีสิทธิ์ที่หนึ่งครับเอ้ยค้างโอ้ย โอ้ตายเลยอันดับ โอ้โห ทำไมค้างนะเมื่อกี้ ที่หนึ่งไปแล้ว อืม แต่ไม่เป็นไรครับ ที่สองก็ถือว่าใช้ได้นะในการเล่นรอบสองเนี่ย เฮ้ยได้อะไรอ่ะ เฮ้ย อุ้ยดอกเหรียญนี้ด้วยอุ้ยดีอ่ะ เดี๋ยวต้องเล่นเยอะๆเลย แหม อ้าวได้กล่องเอ้ยไม่ใช่ดีกล่องอีกแล้ว ได้การ์ดนี้ด้วย อ่าแต่ไอเนี้ยมัน มันไม่เนี่ยนะ ไอ เช็คอินเช็คองอะไรมันอะ ไม่เห็นนี่เลย เฮ้ยอ๋อนี่ไงหินไอเนี่ยที่ว่าสัตว์เลี้ยงอะสัตว์เลี้ยง ที่อยู่ในตู้เอ่อตู้สุ่ม ราศีมังกรอะ สะสมให้ครบสี่สิบอันเฮ้ย เออว่ะ เฮ้ยมีลุ้นเนี่ย <laughs> มีลุ้นได้ <laughs> มีลุ้นได้อะมีลุ้นได้ ก็เอามาประดับโชว์นะ อ๋อ แจ๋วเลยแบบนี้ โอเคครับ งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยละกัน อ้าว เฮ้ย ไม่สามารถเข้าได้ อืม สงสัยคงมีอัพอีกมั้งฮะ เออ ก็ต้องมาลุ้นกันนะว่าจะอัพไหม ก็น่าจะอัพแหละเนาะ ถ้าหมด เออ อันนี้ไปแล้วนะ เออ ก็ขอจบเพียงเท่านี้เลยกันนะครับ บาย